เจ็ดข้างๆกันเนี่ย ก็หก หกเจ็ด แปดเจ็ดเนาะ อืม หรือจะเป็นที่ในหกหนึ่ง หกหนึ่งแปดหนึ่ง อ่ะใครชอบ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ หลายๆท่านนะครับ ถามกันเข้ามานะครับสำหรับในส่องปกสลากนะครับ มาส่องมาซูมกันชัดๆนะครับ ก็เข้ามาแล้ว สามงวดติดๆนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าไปในที่ใน หกหนึ่งหนึ่งหก นะครับเนาะก็ยินดีด้วยนะครับ มาดูกันแล้วกันนะครับว่าในงวดนี้นะครับ ปกสลากจะเห็นเลขเด่นเป็นตัวไหนนะครับ หรือท่านไหนเห็นเลขตรงจุดไหนอะไรไงนี่ก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับ มาแบ่งปันมาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับอ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ ขอคนละคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปนี้เนาะอ่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนั่นแหละปกสลากล่าสุดก็จะเป็นปกนะฮะวันพืชมงคลก็เป็นทุกๆปีนะครับประจำงวดของวันที่สิบหกนะหลังจากวันแรงงานเนาะก็ปกวันนี้ก็เป็นวันสำคัญเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะซึ่งนะฮะซึ่งเท่าที่ดูนะครับแบบปกที่คล้ายๆแบบนี้จะมีอยู่ปกปีหนึ่งนะฮะที่เป็นปกของปีหกหนึ่งนะครับ หาได้ชัดสุดแล้วนะครับ <laughs> มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับแต่เท่าที่ดูแบบเนี้ยนะครับก็พอจะดูเค้าโครงพอมันมันก็พอจะคล้ายๆอยู่นะครับซึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนาะอยู่ในตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มี ทหารเนาะนะสองอยู่ข้างหน้านะครับแต่ตรงในปีหกหนึ่งนี่จะมีอยู่ท้ายอีกคนหนึ่งนะครับหรือว่าอ่ะทางกองสลากนะครับอาจจะออกง่ายๆก็ได้นะครับอาจจะออกนะครับเอาของปีที่แล้วมาออกนะครับแต่เท่าที่ดูปีที่แล้วนี่นับจำนวนนะนับจำนวนขาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนาะสิบเอ็ด สิบสองเนาะสิบเอ็ด สิบสองอ่ะก็มีในที่ในเด่นสองนะครับเนาะอ่ะเนี่ยใกล้เคียงนะครับที่เป็นศูนย์นี่ซึ่งล่าสุดอ่ะถ้านับขาเนาะก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยวันนี้ก็แสดงว่าศูนย์ หนึ่ง หรือสองนะครับเนาะใกล้เคียงนี่แหละประมาณนี้แหละ ศูนย์ อ่าใกล้เคียงก็มันเป็นศูนย์เนาะก็ต้องเก้าอ่ามันต้องเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสินี่นะฮะ นั่นแหละนะครับก็มีโอกาสที่อาจจะออกเหมือนกันกับในปีหกหนึ่งเพราะว่าปกคล้ายๆกันถ้าออกเหมือนกันก็อาจจะสลับตำแหน่งกันนะครับก็อาจจะเป็นหกสอง หกเก้าหรือหกศูนย์ นะครับหรือเก้าศูนย์ อ่า สองสอง เนาะอ่าสลับกันในตรงเนี้ย นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับใครชอบหกหรือชอบหกหรือชอบเก้านะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะนี่ก็จะเป็นในปกที่คล้ายๆกันนะครับถ้านะครับถ้าไปส่องดูนะครับเห็นจุดเด่นตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็พอจะเห็นในตรงจุดเด่นนะครับก็คือตรง ตรงข้างล่างอ่ะตรงนี้นะครับ นี่แหละ ถ้าส่องเข้าไปในตรงนี้นะครับก็พอจะเห็นเป็นเลขเด็ดอยู่นะครับก็คือ นี่เลยนะครับ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับถ้าเห็นนี่ก็เห็นตรงนี้นะครับ เห็นตรงนี้นะครับแปดไหมนะครับ หรือใครมองหรือใครคิดเห็นเป็นเลขอื่นอะไรยังไงเห็นเลขตรงจุดนี้อะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ ถ้าดูในตรงเนี้ยนะครับมันก็ เจ็ดไหมนะครับ เนาะ แต่เจ็ดตรงนี้ก็ชัดอยู่เหมือนกันนะครับเนาะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะจับกับเลขไหนนะครับเจ็ดก็ได้หนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าอ่ะเอาตรงนี้นะครับก็ตรงเป็นในที่ในแปด แปดเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นในที่ในตรงนี้ตรงจุดนี้ก็จะเป็นแปดเจ็ดเนาะหรือแปดหนึ่งนะครับ อ่ะอาจจะเอาสามตัวตรงนี้มาก็ด้วยนะครับเนาะแปดหนึ่งเจ็ดหรือแปดเจ็ดเจ็ดนะครับ อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วใครซื้อใครชอบก็ติดไว้แล้วกันนะครับเราสลับในที่ในจุดแรกนะครับก็ไม่ได้สรุปให้นะครับก็พยายามดูนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะจะได้เข้าใจนะครับว่าเลขเด่นมันมีจุดไหนอะไรยังไงนะครับเสียเวลาดูไม่กี่นาทีเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแล้วกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตรงจุดมือเลยใกล้ๆกันนะครับ จุดมือตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าลองหมุนหมุนเนี่ยมันก็พอจะเห็นเลขนะครับอยู่ตรงจุดนี้เลย มีแต่เลขต่ำนะฮะเลขไหนบ้างนะครับ อ่ะใกล้ๆนะครับ ตรงนี้สาม สามไหมหรือใครเห็นเป็นเลขอื่น นะครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขสามนะครับ อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เลยอ่ะหนึ่งเลยนะครับ สาม หนึ่ง เห็นสามตัวตรงจุดนี้นะครับตรงข้างหลังนี้ เลขสองนะครับ สองไหมหรืออาจจะเป็นในเลขอื่นนะฮะสองกับห้าเนาะแต่ที่เนี่ยผมว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ที่จะเป็นเลขสองมากกว่านะครับถ้า สามตัวตรงนี้ก็จะเป็นสาม หนึ่ง สองนะครับ สาม หนึ่ง สองนะลองซื้อลองจับลองติดไว้แล้วกันนะครับลองนำไปสลับกันสาม หนึ่งหรือสาม สองหรือหนึ่ง สองหรือหนึ่ง สามนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับตรงในจุดนี้แล้วกันนะครับเราต่อไปตรงเนี้ยมันก็พอจะเห็นเป็นเลขเด่นอยู่นะครับเนาะแต่มันก็เห็นเป็นกลมๆกลมๆตรงไหนนะฮะก็จะเป็นในที่ ตรงนี้นี่ต้อง อ่า อ่ะตรงนี้ต้องพลิกกลับหัวนะครับ พลิกกลับหัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะตรงจุดนี้นะครับ เห็นตรงนี้เลยนะครับติดตัวเลข เนาะมันเห็นกลมๆหรือว่างวดนี้ไม่สองก็แปดหรือเก้าหรือศูนย์นะครับเนาะ แต่ถ้าถามผมว่าเห็นเลขตรงจุดไหนอะไรยังไงเนี่ย ตรงนี้ก็ชัดนะครับที่มันจะเป็นเลขสองนะครับ เนาะ บางทีบางงวดนี่ชัดๆขนาดเนี้ยเนี่ยไม่ออกก็มีนะฮะ ก็นั่นแหละนะครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นะครับตัวที่สองอยู่ข้างล่างเลยนะครับมองว่าเป็นเก้าไหมนะครับหรืออาจจะมองเป็นหกก็ได้นะครับ เนาะลองลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับ แต่ถ้ามองใกล้ๆกันนะครับตรงนี้เนาะ ผมว่ามันเป็นศูนย์นะครับเนาะ เนี่ย ตัวก็ถัดสามตัวนะครับศูนย์ สอง เก้านะครับ เนี่ยสามตัวนะครับก็อาจจะเป็นในที่ในศูนย์ สอง เก้าไหมหรือศูนย์ สอง หกหรือเปล่า นะครับก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นในที่ตรงจุดนี้ นะครับแต่มันกลมๆเนาะแถมเด่นแปดไปด้วยเลยนะลองนำไปจับใส่ลองนำไปจับสลับกันดูแล้วกันนะครับสลับในปกสลากนะในตรงจุดนี้ ต่อไปก็จะเป็นในจุดสุดท้ายนะครับจุดที่สี่นะครับจุดที่สี่นี่ก็นะครับ ก็อาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่ามันก็พอจะมีโอกาสนะครับ เพราะว่ามันมันมันอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะครับตรงเนี้ย ถ้าของไปดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย ก็ชัดอยู่นะครับเนาะ ชัดว่าตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นเลขห้าได้หรือเปล่า เลขห้าโค้งๆสวยๆเลยนะครับ อ่ะใครชอบก็ซื้อก็ติดก็จับไว้แล้วกัน แต่แต่ตรงนี้ผมมองมันไม่ค่อยชัดนะว่าจะเป็นเลขไหนนะครับ อ่ะ ตรงนี้เนาะเนี่ยมองไม่ค่อยชัดนะครับว่าจะเป็นเลขไหน แต่เอาตรงนี้แหละนะครับเนาะเอาที่มันชัดๆนี่แหละห้าตรงนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็น หกหรือเก้า นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในที่แปด ถ้าสามตัวก็ห้า นะครับหกหรือเก้าตรงนี้ก็จะเป็นในที่แปด สามตัวนะครับก็จะเป็นในที่ในห้าหก แปด นะครับหรือห้าเก้าแปดเนาะ อ่ะถ้าถูกใจก็ซื้อจับไว้เลยนะฮะสำหรับในที่ในเลขนี้นะครับนี่ก็จะเป็นในสองปกสลากทั้งหมดก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่สี่งวดติดแล้วกันนะครับเนาะอ่ะใครชอบซื้อติดไว้นะครับถ้าถามว่ามันสะดุดตาในตรงจุดไหนที่สุดนะครับก็ต้องเป็นในจุดนี้แหละนะครับเนี่ย เนี่ย ผมว่าเลขเลขน่าจะอยู่ในบริเวณตรงนี้แหละนะครับมันกลมๆโค้งๆเนาะในงวดนี้จะเป็นสองหรือเปล่าหรือจะเป็นห้า แปดหรือจะเป็นศูนย์เนาะที่ตัวเลขที่มันโค้งๆนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะก็ลองนำไปลุ้นเลยกันนะหรืออาจจะออกง่ายๆเลยนะครับ นี่เลย นะเพราะว่ามันคล้ายๆกันนะครับหรือจะออกง่ายๆอีกกว่านั้นนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงลายเซ็นตรงนี้นะครับ คล้ายกันกับในปีที่แล้วนะครับเนี่ย เนาะ เอออาจจะออกง่ายๆก็ได้นะครับถ้าคล้ายกันกับในปีที่แล้วก็ก็เหลืออยู่คู่เดียวนะ เพราะว่าปีที่แล้วออกไปในที่ใน เก้าศูนย์สามล่างเก้าเก้าเนี่ย ถ้าจะลองสลับตำแหน่งกันนะครับกับในปีที่แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยก็มีเหลืออยู่คู่เดียวนะครับเนี่ย เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ อ่ะหรือปีที่แล้วเก้าเก้าอ่ะปีนี้อาจจะออกเก้าหกหรือหกเก้าก็ได้หรืออาจจะออกหกหกเนาะเออนะฮะงวดสงกรานต์นี่ก็งวดอ่างวดวันแรงงานก็ยังเอาของปีที่แล้วมาออกเลยนะครับเนาะอืมไม่ไม่แน่อาจจะวันพืชมงคลปีนี้อาจจะเอาของปีที่แล้วมาออกก็ได้ของวันพืชมงคลปีที่แล้วนะครับเนาะสงกรานต์เนี่ยเนี่ยอ่าอ่าวันแรงงานสิวันแรงงานปีที่แล้วเนี่ยก็มีในที่ในหนึ่งหกเนาะปีนี้นะครับก็มาออกในที่ในหนึ่งหกเหมือนกันนะครับแค่สลับตำแหน่งกันนะครับเนาะอืมผมหาปกสลากอยู่ไหนไม่รู้ แต่ที่แน่ๆนั่นแหละนะครับเขาเอาของในปีที่แล้วมาออกนะครับ ก็หวังว่ามันจะนะครับเขาจะเอาของในปีที่แล้วมาออกนะครับ เพราะว่ามันปกคล้ายๆกันเนาะปกวันแรงงานนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับยังไงใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับหรือให้ผมไปส่องอะไรยังไงดีนะครับเดี๋ยวมาคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวมาส่องปกที่เป็นสลากการกุศลแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ลองลองส่องดูเนาะเผื่อมันจะเห็นเหมือนในปกแบบเนี้ยนะครับเรายังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ